นี่ก้อนฟางจ้ะ ก้อนละเท่าไหร่ก็พี่ ก้อนละ 39 โครน ถูกจ้ะพี่น้อง แล้วก็ดีกว่าเฮาใส่ผ้าดำคลุม เพราะว่าหยังติ เพราะว่าฟางนี่มันประหยัดกว่าผ้ายาง แล้วก็เวลาฝนตกจั่งซี้ ฝนมันก็สิได้ลงในฟางนำ เนี่ย นี่สาวแหล่หัวแต่สิปูได้หน่อยเดียวจ้ะพี่น้อง เวลาฝนมันตกเนาะ มันก็สิถืกหม่องนี้นำ ดินมันก็สิชุ่ม แล้วก็บ่เฮ็ดเป็นเชื้อรา แล้วก็ กราบสวัสดีจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคน บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางยุโรป สาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาแล้วจ้า พร้อมลูกๆจ้า เหมือนเดิมพี่น้อง บ่ได้อยู่ในห้าง บ่ได้อยู่ในบ้าน แต่ว่าอยู่ในสวน น้องเอลิน่า สวัสดีค่ะไป สวัสดีค่ะ
มาม่า
โอ้ แมมแมมอยู่ โอ้ โทษจ้า โทษจ้า <laughs> ฮู้จักเถียงแล้ว ฮู้จักบอกเป็นแล้ว เพราะว่าตอนนี้นางกะ 1 ปี 6 เดือน เมื่อวันที่ 1 อะเนาะ โอ้ 5 เดือน <laughs> น้องเนยบอกว่า 5 เดือน <laughs> มื้อนี้สาวแหล่กะสิมาเอาฟางโปะต้นสตรอเบอรี่นะจ้ะ เพราะว่าพี่ใหญ่น่ะลาวเฮ็ดได้หลายแล้ว <laughs> สาวแหล่หัวแต่สิโปะมื้อนี้ เพราะว่าปลูกสตรอเบอรี่หัวแต่สิแล้วมื้อวานนี่พี่น้อง เว้าโดนบ่ได้พี่น้อง ไปเฮ็ดงานกันเลยจ้า เอ้า มีแต่แม่เนี่ยฟังบ่ออกคันเว้าภาษานอด <laughs> ช่วงนี้แม่กำลังไปเรียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกอยู่เนย
ว่าเหตุจะรู้เบิดมื้อ
ว่าเหตุตะดูเบิดมื้อ
ให้เวลา3 เดือนลูกยังสิฟัง
มื้อนี้ก็สิม่วนคึกคืนนิดนึงจ้ะพี่น้องเพราะว่า ก็ น้องเนยน้องเอลิน่าก็มาเนาะแล้วก็พี่ใหญ่เพิ่นก็มาปูฟาง นำกันก็สิม่วนคึกคืนเว้ากันไปหัวกันไปพี่น้องบ่เหงา
เนยเป็นโควิดบ่เนย เป็นโควิดบ่คือเว้นระยะห่างน้องแท้
<laughs> น้องเอลิน่าซี้หน้าเอื้อย คนนี้เป็นนางไก่ซี้หน้าเอื้อยแล้ว หือ เนยคันลูกสิอันนั้น แบกอันนั้นฟางหรือมาขยายนี่ให้แม่ลูกไปใส่เสื้อแขนยาวก่อน มันคัน เมื่อนี้น้องเนยมา เบิ่งน้อง แล้วสิมาซอยแม่เฮ็ดงานพี่น้อง นางว่าซื่อดอกว่าแต่ว่า ก็สิบ่ให้นางมาปูฟางดอกเพราะว่ามัน คายเนาะ เล่นน้ำเอลิน่า ที่สาวแหล่ฟ้าวมาปูน่ะบ่แม่นหยังดอกพี่น้องเวลาฝนตกน่ะพี่ยายเพิ่นเบิ่งในอันนั้นกรมอุตุเนาะ เพิ่นว่าอาทิตย์หน้าฝนสิตกคันฝนตกเราก็บ่ต้องมา รดน้ำแล้วก็ดินมันก็สิชุ่มได้หลายมื้อนำคันฝนตกใส่ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ผ้ายางนี่ฝนตกมาเราก็ใส่ได้แต่หม้องนี้เนาะพี่น้องน้ำมันก็สิไหลเข้าแต่หม้องนี้ รดน้ำก็ยากเพราะว่าเราบ่ได้ใส่ สายอันนั้น สายน้ำหยด งบบ่พอ มื้อวานนี้น้องเนยบ่ได้มานำมื้อวานวันเสาร์เนาะ แต่ว่าสาวแหล่ก็มากับน้องเอลิน่าแล้วก็ แฟนพี่ยายเพิ่นก็ซอยเนาะพี่น้อง ซอย เบิ่งน้องเอลิน่าซอยเลี้ยงน้องเอลิน่าให้เพราะว่า พี่ยายกับแฟนเพิ่นก็อยากให้สาวแหล่น่ะปลูกให้มันแล้ว ก่อนหิมะจะมาเพราะว่ามันก็เริ่มหนาวแล้ว ต้อง กราบขอบคุณเพิ่นอีกรอบนึงเนาะจ้ะเพราะว่า เพิ่นก็ซอยเลี้ยงลูกให้ แล้วก็ ป้อนข้าวป้อนน้ำน้องเอลิน่าให้ แล้วเวลา น้องเนยเล่นกับน้องเอลิน่าจั่งซี้บ่แม่นว่าสาวแหล่ปล่อยให้เอื้อยน้องเพิ่นอยู่นำกันสองคนเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าปล่อยน้องเนยกับน้องเอลิน่าอยู่นำกันสองคนแต่แฟนของพี่ใหญ่น่ะ เพิ่นก็อยู่อยู่เพิ่นก็ซ่อมรถ อยู่เพิ่นก็อยู่อยู่ ตั้งกล้องใหม่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดงานแล้วเดี๋ยวแม่สิ พาอันนั้นเลี้ยงหมูกระทะดอกเนยกินอยู่เรือนป้าใหญ่นี่ล่ะ ถุงมือบ่มีถุงมือมีอันเดียวแม่เอามาอันเดียว คันแล้ว มันคายเด้เนยคือจั่งมันก็คือฟางบ้านเรานั่นล่ะ คันคายน่ะมันสิจับน้องบ่ได้มันสิคาย มันส่ำกันเด้กับฟางบ้านเราบ่ต้องมาปูช่วยแม่ดอก นั่นไปนั่งเล่นนำน้อง นั่งให้กำลังใจพอแล้ว นี่ก้อนฟางจ้ะ ก้อนละเท่าใดก็พี่ ก้อนละ39คนถูกจ้ะพี่น้องแล้วก็ ดีกว่าเราใส่ ผ้าดำคลุมเพราะว่าหยังติเพราะว่าฟาง เพราะว่าฟางนี่มันประหยัดกว่าผ้ายาง แล้วก็เวลาฝนตกจั่งซี้ ฝนมันก็สิได้ลงในฟางนำ เนี่ย นี่สาวแหล่หัวแต่สิปูได้หน่อยเดียวจ้ะพี่น้อง เวลาฝนมันตกเนาะ มันก็สิถืกหม่องนี้นำ ดินมันก็สิชุ่ม แล้วก็บ่เฮ็ดเป็นเชื้อรา แล้วก็แมงหัวแข็งก็บ่มากินพี่น้อง บ่มากินอันหมากกินยอดกินใบมันเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ผ้ายางคลุม เวลาฝนตกจั่งซี้ หรือว่าเวลาเรารดน้ำจั่งซี้ มันก็สิยากเนาะ เพราะว่าผ้ายางก็สิคลุมเบิด มันก็สิ <laughs> เพราะว่าผ้ายางมันก็สิเข้าได้แต่หม่องรูนี่เนาะ แต่ว่าคันเราใช้ฟางจั่งซี้ มันก็สามารถเปียกไปเบิดร่องได้เนาะ เวลาฝนตกหรือเวลาเรารดน้ำจั่งซี้ก็ง่าย เวลาเราใส่ปุ๋ยจั่งซี้ก็ง่าย ที่สำคัญนั่นก็คือว่าพี่น้อง ปีหน้าน่ะมันต้องมีไหลของต้นสตรอเบอรี่อยู่แล้วเนาะ เวลาไหลมันออกมาจั่งซี้ คันมันมีฮากเราก็สิเจาะฟางหม่องจั่งซี้ได้ ให้ฮากมันลงดิน แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ผ้าดำคลุม เวลาไหลมันออกฮากมาจั่งซี้ เราก็ต้องเจาะผ้ายาง ซึ่งมันบ่ดี และอีกอย่างหนึ่ง มันก็ร้อนอบอ้าวนำ สู้ฟางบ่ได้พี่น้อง เว้าโดนบ่ได้ ฟ้าวเฮ็ดงานก่อนพี่น้อง ที่สาวแหล่ฮ้องถามพี่ใหญ่เนาะว่าฟางก้อนละเท่าใดนะ สาวแหล่บ่ได้สั่งซื้อจ้ะพี่น้อง พี่ลาวสั่งของเพิ่นแล้ว เพิ่นก็เลยสั่งให้สาวแหล่นำ สาวแหล่ก็เลย <laughs> บ่รู้ราคา ก็เลยหัวแต่ถามพี่เพิ่น จ้า จ้า
หยุดรถไม่ทันใจ
ตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรที่จะต้องกลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง หัวแต่สิได้อันนะ ปูได้แค่สองก้อนครึ่งเนาะ มันก็ก้อนใหญ่เนาะพี่น้อง พู้นน่ะ เบิ่งก้อน ก้อนฟาง ก้อนบักใหญ่ ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝาก โอ้ย
ขอฟ้า ขอฟ้าอย่างล่ะ
ขอโทษขออภัยจ้ะ ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝาก FC ทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้สาวแหล่แหน่เด้อจ้าเพื่อสาวแหล่สิได้มีแฮงสู้ชีวิตในต่างแดนต่อไป มีแฮงเลี้ยงลูกต่อไปจ้า เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
ขอฟ้ากระติกน้ำ
เอลิน่าบ๊ายบายไหมลูก เอ้า
แบตเบิด
แบตเบิด <laughs> แบตเตอรี่ตุ๊กตาไขลานเบิดจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> นางอยากนอนนะพี่น้อง